เทใส่หลักเอาแล้ว
เทจังซี่แหละเทใส่หลัง
ผัวทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ
นั่งกินเหล้ามันบ่ฮู้หนูก็ลากสิเลยไฟแช็กมาใส่เลยไฟไหม้เพิ่นว่าลุงพดว่ะ
นั่งกิน อืมร้อนไหม
ร้อนแหละโพ่งบ่ได้
เออพองเลยเหรอ
เขาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลบ่ไป
ทำไม
เอาจากมันย่านหมอ
มันยันหมอบอกตอนนี้ยังเมากันอยู่ป่ะเนี่ย
บ่นี่มันนอนอยู่หนูก็บ่ได้เมา
เราไม่ได้เมากินไปมัน
หนูเบิ่งมันอยู่
นอนเบิงอยู่เนาะ
จ้ะ
เออแล้ว ผัว ทำผัวรุนแรงขนาดนี้นี่ เราไม่กลัวเขา ไปเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอะไรเหรอ
มันก็เบิ่งขนาดหนูป่วยไข้
เออ
ธรรมดาหนูไปนอนโรงพยาบาลบ่มีไผไปเบิ่งมันยังบ่ไปเบิ่งหนูเลย
โอ้ ถ้าหากเขาเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวจะไปเบิ้งเขาอยู่บ่
เบิ่งอยู่แต่มันบ่เบิ่งหนูก็สร้าง
อืม แล้วจะทำอีกไหมแบบเนี้ย
เนาะมันเฮ็ดหนูหนูก็เฮ็ดอีกอะแม่
โอ้ มันรุนแรงนะ
เอามันมาตีหนูซะห้ามันหนูขาดดิ
อืม
มาตายมาเดไผสิฮู้ ลูกหนูก็อยู่สกล
อืม อืมอยู่ด้วยกันปีกว่าเนาะ
จ้ะ
ยังไง
เพิ่นตีหนูก่อนหนูจังเฮ็ด
ทำไมถึงตีทำไมถึงตีเรา
เอานั่งกินเหล้าอยู่ดีหนูบ่รู้เรื่องมาลุกขึ้นมาว่าสิไปเหี่ยวใส่เลย
วันไหน
ที่แรกเข้ามองนี่เมื่อคืนนี่ตอนเที่ยงคืนแล้วก็ใส่นี่
อืม การคอเลยเหรอ
จ้ะ
เป็นยังไงถึงได้
บาดนี้ลุงพดไปซื้อเหล้ามาหนูศูนย์เนาะโย สู้เขาบ่ได้ซื้อเหล้ามา มันคิดเองเลยเทเหล้าไปครึ่งนึงจุดไฟแสกเผาเลย
โอ้เทเหล้าใส่หลังเหรอ
จ้ะแล้วก็จุดไฟแสกเลยแหละ
อืม
บ่ตัวเลย
และทำไมถึงได้รุนแรงขนาดนี้เพราะอะไร
มันตีหนูก่อนเนาะหนูบ่รู้เรื่องเลย
เคยตีกันไหมล่ะเคย
สามเทื่อละมันตีมาไหน
ตีเพราะอะไรถึงตีกัน
เว้ายังบ่ถือใจมันก็ตี
เอาแล้วอยู่ด้วยกันมาจากปีแล้ว
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอ และตีกันนี่เรื่องเหตุอะไรเมาเหล้าหรือว่าเรา
หนูหากินอยู่ตลอดผัวของเงินให้ตลอดแต่ว่าหนูบ่รู้มันเลยมันขึ้นเนี่ยมันลุกขึ้นไปมันมาใส่หนูเลยหนูยังบ่รู้อีหยังเลย
แล้วกินเหล้าไปหมดไปกี่ขวด
ก็ประมาณ เอาเงินมา800ก็ต้มไก่เอาบ่ปั่นให้อ้วนกินน้ำจ้ะ
อืมแล้วยังไง
แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ300ลุกขึ้นมาแล้วใส่หนูเลยหนูยังบ่รู้เรื่องเลย
อืม
โย